สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูเค จะมาสอนนักเรียนเป่าขลุ่ยเพลงหนูมาลีครับ นะครับ โดยเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ 1 นักเรียนสามารถที่จะฝึกเป่าได้ง่ายครับ เพราะว่าเพลงนี้เราจะใช้ มือเดียวครับในการที่เป่าออกมาแล้วจะได้เสียงเพลงหนูมาลี นะครับ โดยขั้นตอนและ วิธีการเป่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นะครับนักเรียนดูขั้นตอนที่1นะครับในการที่เราจะต้องเป่าเพลงหนูมาลีนั้น จะต้องเป่ายังไงแน่นอนครับนักเรียนจะต้องรู้จัก นิ้วในการวางก่อนนะครับ 1 นิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้ง ปิดไปตรงรูด้านหลังนะครับ ที่เป็นนิ้วค้ำนะครับ ต่อมาด้านหน้านะครับเราก็จะปิดที่นิ้วชี้ นิ้วกลางและนิ้วนางนะครับจะใช้แค่ 1 2 3 4 4 นิ้วเท่านั้นนะครับโป้งชี้กลางนาง นักเรียนจะเอามือซ้ายขึ้นข้างบน หรือมือขวา ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของนักเรียนเลย คราวนี้มาดูต่อครับเวลาเราจะเป่า นะครับ4นิ้วนี้จะเป็นเพลงหนูมาลีได้ยังไง นะครับทำตามพร้อมๆกับคุณครูนะครับ โดยคุณครูจะแบ่งเป็น4บรรทัดนะครับนักเรียน บรรทัดที่1จะมีโน้ตดังนี้นะครับ ที ลาซอนลาที ที ที ตามตัวอย่างนะครับ วิธีการเป่านะครับในบรรทัดแรกนี้นะครับ เราก็จะปิดนะครับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ นี่คือเสียงทีนะครับนักเรียน เสียงที่1นะครับทีต่อมา เราปิดนิ้วกลาง ก็จะได้เสียงลาครับคือโน้ตตัวที่2และปิด นิ้วนางนะครับโดยที่นิ้วโป้งยังคงปิดอยู่เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ นิ้วโป้งยังคงปิดอยู่เหมือนเดิมเลย ก็จะได้เสียงซอนนะครับ ดังนั้นใน2ห้องแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับนักเรียน ที ลา ซอน ต่อมาครับในห้องที่3กับห้องที่4นะครับ ลา ที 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 เราจะเป่าที3ครั้งนะครับ อย่าง ตัวอย่างที่คุณครูขึ้นไว้ให้นักเรียนดูนะครับ นี่คือ โน้ตในบรรทัดที่1นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับนักเรียน ที ลา ซอน ลา ที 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 นะครับแบบนี้นะครับ อีกรอบนะครับ ที ลา ซอน ลา ที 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 ต่อไปนะครับ ในบรรทัดที่2ครับจะเป็น ลาลาลาทีเลเลแบบนี้นะครับนักเรียน ลาลาลา นับปิด3นิ้วนะครับโป้งชี้กลางนี่คือเสียงลานะครับ เราเป่าลา3ครั้งครับลา ลา ลา ที เสียงเลสูงครับเปิดหมดเลย เล เล นะครับทีปิดหน้าเสียงทีนะครับปิดนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ แล้วก็เปิดออกครับจะได้เสียงเลสูงเลเล นะครับดูนะครับ รอบนะครับ นี่คือ บรรทัดที่2ลาลาลาทีเลเล ต่อมาในบรรทัดที่3ครับ สังเกตได้ว่า โน้ตจะมีความเหมือนกับในบรรทัดที่1ทุกตัวอักษรเลยครับ คือทีลาซอนลาทีทีทีเห็นไหมครับนักเรียน เหมือนกันเป๊ะเลยครับคือ เห็นครับดูนะครับ เริ่มต้นจากเสียงทีนะครับ ต่อมา ดังนั้นในบรรทัดที่3นี้ ก็จะเหมือนกับบรรทัดที่1ถ้านักเรียนเป่าบรรทัดที่1ได้นักเรียนก็สามารถที่จะเป่า โน้ตในบรรทัดที่3ได้เช่นกันครับ และบรรทัดสุดท้าย บรรทัดที่4ครับ เราจะจบด้วยลาลาลาทีลาซอน แบบนี้นะครับ เสียงลาอีกแล้วโป้งชี้กลางปิดนะครับเสียงลา นะครับลาลาลา ทีลาซอน ดูนะครับ ต่อเนื่องกันนะครับ คราวนี้เรามาดูทั้งเพลงเลยครับนักเรียน นักเรียนครับดูแล้วคงไม่ยากจนเกินไปนะครับลองฝึกดูครับนักเรียนไม่ยากเลย นะครับ ครูหวังว่านักเรียนคงจะนำไปฝึกแล้วก็ ถ่ายคลิปมาให้คุณครูดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับเพลงหนูมาลีนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันนะครับในคลิปต่อไป ดูซิว่าคุณครูจะนำเพลงอะไรมาสอนให้กับนักเรียนรับรองว่าง่ายแน่นอน สู้ๆนะครับนักเรียน บ๊ายบายครับ